กุ้งคั่วไว้น่ะกุ้งคั่วนะจ๊ะโอ้ยเสียดายปลาแดกเฮีย โอ้ย ขอบพระคุณจ้า บีบบักนาวก่อนบ่มีอย่างอื่นเด้อ เอ้ย <laughs> โคกน้อยๆกินผู้เดียว แฟนเพิ่นสิกินนำบ่บุ แซ่บเด้อล่ะเดี๋ยวเขาสิกินก็ได้เนาะ คนกุเลงกุเลงบ่ตำแหลกหลายดอกมันสิบ่ได้หยำแหมพี่น้อง แซ่บเนาะบาดเบิ่งซิม บ่ได้กินหลายปีแซ่บ โอ้ยแซ่บคือหยังคือตำแตงเลยพ่อเอาลอง เอ้ย <laughs> โคกน้อยๆกินผู้เดียว แฟนเพิ่นสิกินนำบ่บุ แซ่บเด้อล่ะเดี๋ยวเขาสิกินก็ได้เนาะ แซ่บเนาะบาดเบิ่งซิม บ่ได้กินหลายปีแซ่บ โอ้ยแซ่บคือหยังคือตำแตงเลยพ่อเอาลอง เป็นหยังเนาะเดี๋ยวปรุงเครื่องกัน อันดับแรกก็ต้องเป็น โอ้ยขาดบ่ได้เนาะบ้านเฮาน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าจักหน่อยบักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับก็ไปเรื่อยๆ <coughs> อีหลีน่ะมันจะต้อง เป็นตาแซ่บของลุงกะวีบ่พี่น้องแมว ไปเรื่อยๆ <coughs> อีหลีน่ะมันจะต้อง เป็นตาแซ่บของลุงกะวีบ่พี่น้องแมว ห้องแน่ โอ้ยเจ้าสิเสียใจเด้อเกิดมาน่ะ <coughs> เบิ่งพี่น้อง ตำละแซ่บแซ่บโอ้ยไฟอยู่เทิงหัวเบิ่งไหลบัวอยากได้หัวบัวพุ่นแล้วมันบ่มีเนาะจ้ะยามนี้ เพิ่นคือได้แต่ไหลบ่เพิ่นบ่ได้หัวบัวมาแหมถ้าได้หัวบัวมาฝานตำใส่มดแดงแม่นบ่เนี่ย น้อง <laughs> สื่อทาง โอ้ย สิหลายจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นคนงาม เว้ยจ้าแม่ลุงหรือวิมีกุ้ง ซื้อกุ้งมาคั่วไว้นำสิตำใส่โอ้ยงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักพริกตำอ่ะ เขือทงเขือเทศบ่มีใส่บักนาวเปรี้ยวๆโอ้เขาเจ้าใส่อันนั้นเนาะ เจ้าใส่มดแดงนำแม่จ้า สมัยก่อนหัวบัวเนาะเพิ่นตำใส่มดแดงโอ้ยพอแล้วค่ะเปรี้ยวลุงหรือวิสิกลับให้เบิ่ง นัวนัวนัวน้ำมะนาวปลาร้าเบิ่งพริกอาจจะบ่มีสีสันมันเป็นพริกเขียวเนาะ ใส่อันกุ้งคั่วเนาะ ลุงหรือวิสิกลับให้เบิ่ง นัวนัวนัวน้ำมะนาวปลาร้าเบิ่งพริกอาจจะบ่มีสีสันมันเป็นพริกเขียวเนาะ ใส่อันกุ้งคั่วเนาะ กุ้งคั่วไว้น่ะกุ้งคั่วนะจ๊ะโอ้ยเสียดายปลาแดกเฮีย โอ้ย ขอบพระคุณจ้า บีบบักนาวก่อนบ่มีอย่างอื่นเด้อ บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวปรุงเครื่องกัน อันดับแรกก็ต้องเป็น โอ้ยขาดบ่ได้เนาะบ้านเฮา น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าจักหน่อยแซ่บได้เดี๋ยวนี้ มันเหี่ยอยู่โอ้ยเหี่ยอีกแล้ว อือฮึ บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวปรุงเครื่องกัน อันดับแรกก็ต้องเป็น โอ้ยขาดบ่ได้เนาะบ้านเฮา น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าจักหน่อย เขือทงเขือเทศบ่มีใส่บักนาวเปรี้ยวๆโอ้เขาเจ้าใส่อันนั้นเนาะ เจ้าใส่มดแดงนำแม่จ้า สมัยก่อนหัวบัวเนาะเพิ่นตำใส่มดแดงโอ้ยพอแล้วค่ะเปรี้ยว เขือทงเขือเทศบ่มีใส่บักนาวเปรี้ยวๆโอ้เขาเจ้าใส่อันนั้นเนาะ เจ้าใส่มดแดงนำแม่จ้า สมัยก่อนหัวบัวเนาะเพิ่นตำใส่มดแดงโอ้ยพอแล้วค่ะเปรี้ยวอุ้ยแซ่บเนาะบาดนี้เบิ่งซิม บ่ได้กินหลายปีแซ่บ โอ้ยแซ่บคือหยังคือตำแตงเลยพอเอาลองพอปลาแดกเฮีย โอ้ย พอแปะทิชชู่ให้หน่อย บักนาวพอใส่มาแล้วบ่ น้อง <laughs> ถือค่ะ โอ้ย สิหลายจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นคนงาม เว้ยจ้าแม่ลุงหรือมีกุ้ง ซื้อกุ้งมาคั่วไว้นำสิตำใส่โอ้ยงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักพริกตำเอา เดี๋ยวกลับกล้องมาเบิ่งก่อนสิปรุงเคียงเด้อ สิปรุงเคียง <laughs> ไฟก็อยู่เทิงหัวมันเลยแสงจั่งซี้ทุกคนจ้าแม่ลุงหรือมีกุ้ง ซื้อกุ้งมาคั่วไว้นำสิตำใส่โอ้ยงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักพริกตำเอา คนกุเลงกุเลงบ่ตำแหลกหลายดอกมันสิบ่ได้หยำแหมพี่น้องนี่ๆรู้จักบ่จ้า บ้านเฮาเป็นหยังสิบ่รู้จักเนาะโอ้ยของแซ่บ อ่อนอ่อนจ้าไหลบัวไหลบัว เบิ่งคือกันบ่เนาะอุ้ยถ้ามีหัวก็สิแซ่บกว่านี้เนาะพี่น้อง บักพริกขี้หนูมันพริกแดงพริกแห้งเนาะ ต้องย่างไปเอาบักพริกแห้งมาตำใส่ใหม่บ่เป็นกุ้งคั่วไว้น่ะกุ้งคั่วนะจ๊ะอุ้ยเสียดายปลาแดกเฮีย โอ้ย ขอบพระคุณจ้า บีบบักนาวก่อนบ่มีอย่างอื่นเด้อกุ้งคั่วไว้น่ะกุ้งคั่วนะจ๊ะอุ้ยเสียดายปลาแดกเฮีย โอ้ย ขอบพระคุณจ้า บีบบักนาวก่อนบ่มีอย่างอื่นเด้อบักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับกล้องเสียบได้เด้อเนี่ย มันเหี่ยอยู่อุ้ยเหี่ยอีกแล้ว บักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับกล้องแน่ โอ้ยเจ้าสิเสียใจเด้อเกิดมาน่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ตำแล้วแซ่บแซ่บโอ้ย ไฟอยู่เทิงหัวเบิ่งทุกคนลุงระวีมีแนวมาสู่กินเด้อลุงระวีไปตลาดมาลุงระวีได้อีหยังมามาชมเด้อมาชมเด้อเดี๋ยวสิหยิบให้เบิ่งนี่นี่นี่สีสันบ่เป็นแต่แซ่บแต่ซิมแล้วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องอ้าว นี่ รู้จักบ่จ้า บ้านเฮาเป็นหยังสิบ่รู้จักเนาะโอ้ยของแซ่บ อ่อนอ่อนจ้าไหลบัวไหลบัว เบิ่งคือกันบ่เนาะบักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับก็จ้า ไม่ลุงหรือวิมีกุ้ง ซื้อกุ้งมาขัวไว้นำสิตำใส่โอ้ยงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักพริกตำเอา เห็นบ่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเทน้ำปลาร้าก่อน สิไปเห็นยี่ห้อเขาอีก โอ้ยน้ำปลาแดกเฮีย ของให้เบิ่งนี่นานนาน ตำพริกกระเทียมมันเป็นพริกเขียวมันบ่แดงเด้อพี่น้องลุงวิสิเอาไหลบัวมาตำสู่พี่สู่น้องกินเด้อเบิ่งเบิ่งเอา เดี๋ยวกลับกล้องมาเบิ่งกันสิปรุงเคียงเด้อ สิปรุงเคียง <laughs> ไฟก็อยู่ทั้งหัวมันเลยแสงจังซี่ทุกคนห้องแม่ โอ้ยเจ้าสิเสียใจเด้อเกิดมาน่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ตำละแซ่บแซ่บโอ้ย ไฟอยู่ทั้งหัวเบิ่ง แซ่บ มาเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่รับชมค่ะแซ่บเนาะบาดนี้เบิ่งซิม บ่ได้กินหลายปีแซ่บ โอ้ยแซ่บคือหยังคือตำแตงเลยพ่อเอาลองบักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับก็ รู้จักบ่จ้า บ้านเฮาเป็นหยังสิบ่รู้จักเนาะโอ้ยของแซ่บ อ่อนอ่อนจ้าไหลบัวไหลบัวเบิ่งคือกันบ่เนาะ อ๋อ สื่อค่ะ โอ้ย สิลายจังน้อยเด้อจ้าเด้อบ่แม่นคนงาม เว้ยไปเรื่อยๆ <coughs> อีหลีน่ะมันจะต้อง เป็นตาแซ่บของลุงระวีบ่พี่น้องแมว เขือทงเขือเทศบ่มีใส่บักนาวเปรี้ยวๆโอ้เขาเจ้าใส่อันนั้นเนาะ เจ้าใส่มดแดงนำแม่จ้า สมัยก่อนหัวบัวเนาะเพิ่นตำใส่มดแดงโอ้พอแล้วค่ะเปรี้ยว แซ่บ มาเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่รับชมค่ะบักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับก็ รู้จักบ่จ้า บ้านเฮาเป็นหยังสิบ่รู้จักเนาะโอ้ยของแซ่บ อ่อนอ่อนจ้าไหลบัวไหลบัว เบิ่งคือกันบ่เนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังพากเสียงใหม่เด้อจักเสียงยิงปืนยิงหยัง <laughs> เป็นตาแซ่บตำบ่เป็นตาได้กินเอาแซ่บได้เดี๋ยวนี้ มันเหี่ยอยู่โอ้ยเหี่ยอีกแล้ว บักพริกโอ้บักพริกเขียวเป็นบักพริกแดงตำใส่โคกไว้รอแล้วสิกลับก็ บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังพากเสียงใหม่เด้อจักเสียงยิงปืนยิงหยัง <laughs> เป็นตาแซ่บ ตำบ่เป็นตาได้กิน ทุกคนลุงระวีมีแนวมาสู่กินเด้อลุงระวีไปตลาดมาลุงระวีได้อีหยังมามาชมเด้อมาชมเด้อเดี๋ยวสิหยิบให้เบิ่งนี่นี่นี่เอา เดี๋ยวกลับกล้องมาเบิ่งกันสิปรุงเคียงเด้อ สิปรุงเคียง ไฟก็อยู่เทิงหัวมันเลยแสงจั่งซี้ทุกคน เห็นบ่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเทน้ำปลาร้าก่อน สิไปเห็นยี่ห้อเขาอีก อู้ยน้ำปลาแดกเหี่ย เนาะโกงเลงโกงเลง มือหนึ่งจับโทรศัพท์ด้วยจ้า มือหนึ่งก็ตำไป น้อง <laughs> ถือค่ะ โอ้ย ขี้ร้ายจักหน่อยเด้อจ้าเด้อบ่แม่นคนงาม เว้ยพอปลาแดกเหี่ย มีดมีดมีดโอ้มีดซอยบักผักนาวให้แหน่ ซอยเองบ่ได้ เราก็สิใส่กุ้งนำเด้อพี่น้อง